สวัสดีค่ะ วันนี้อิงพาทุกคนมารู้จักกับชุดตรวจ Covid-19 TESTSEALABS GIGA ซึ่งชุดตรวจโควิดชนิดนี้นะคะ เป็นแบบ 2 in 1 ค่ะ สามารถตรวจได้ทั้งน้ำลาย แล้วก็สารคัดหลั่งในชิ้นเดียวค่ะ มาเริ่มที่วิธีการใช้งานแบบตรวจน้ำลาย มีขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ โดยในชุดจะประกอบไปด้วย ถุงกระดาษเก็บน้ำลาย 1 ชิ้น หลอดดูดของเหลว 1 ชิ้น หลอดเก็บน้ำยาสกัดและน้ำยาสกัด แผ่นทดสอบ 1 ชิ้น ไม้ก้านสำลี 1 ชิ้น ขาตั้งอุปกรณ์เจาะรูด้านหลัง 1 ชิ้น และคู่มือภาษาไทยค่ะ เริ่มด้วยข้อ 1 ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือว่าแอลกอฮอล์ค่ะ ข้อที่ 2 นำชุดตรวจและอุปกรณ์ต่างๆ มาเตรียมไว้ให้พร้อมก่อนการทดสอบ ข้อที่ 3 นำแผ่นทดสอบออกจากถุงบรรจุ นำหลอดน้ำยาสกัดมาใส่ในแท่นวาง และหยอดน้ำยาสกัดลงให้หมดค่ะ ใช้ถ้วยกระดาษแบบใช้แล้วทิ้ง เก็บตัวอย่างน้ำลายบ้วนน้ำลายกระแอม หรือไอออกจากลำคอ เพื่อให้น้ำลายออกจากลำคอสู่ช่องปาก ใช้หลอดดูดของเหลว ดูดตัวอย่างน้ำลาย ใส่ลงในหลอดน้ำยาสกัด ปิดฝาหลอดสกัด แล้วเขย่าให้เข้ากัน แล้วหยดตัวอย่างลงไปในช่องรับของเหลว บนแผ่นทดสอบจำนวน 3 หยด ในลักษณะตั้งฉากกับแผ่นทดสอบ โดยระวังอย่าให้เกิดฟองนะคะ และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 อ่านผลทดสอบภายใน 10-15 นาทีค่ะ Interpreting the result หรือการอ่านผลตรวจ แถบตรวจจะมีจุดสังเกต 2 จุด คือ C และ T หากขึ้นแถบสีแดง 2 ขีดที่จุด C และ T หมายถึงผลบวกติดเชื้อ หรือ positive ให้ตรวจซ้ำโดยวิธีการ RT-PCR หากขึ้นที่จุด C จุดเดียวหมายถึงผลลบไม่ติดเชื้อ หรือ negative ให้ตรวจซ้ำภายใน 3-5 วันค่ะ และหากขึ้นที่จุด T จุดเดียว หรือไม่มีแถบสีแดงขึ้นเลย หมายถึงการตรวจนี้ไม่เป็นผล ไม่สามารถแปลผลได้ ให้ใช้ชุดตรวจใหม่ตรวจซ้ำค่ะ หลังการทดสอบควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่ หรือใช้แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อ ขั้นตอนการทิ้งชุดตรวจที่ใช้แล้ว ใส่ชุดตรวจลงในถุงพลาสติก รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ลงในถุงพลาสติก ทำลายของเสียโดยการเติมน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอกลงบนชุดตรวจ ปิดปากถุงให้มิดชิด เขียนบนหน้าถุงให้ชัดเจน ว่าชุดตรวจ Covid-19 ทิ้งรวมกับขยะอื่นๆ หรือหากมีถังขยะสีแดงสำหรับทิ้งขยะติดเชื้อ ควรทิ้งลงในถังขยะสีแดงนะคะ และนี่คือวิธีการใช้งานชุดตรวจ Covid-19 TESTSEALABS GIGA นะคะ หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ